เดี๋ยวเรามีคนงานมาเพิ่มปะ
จ้ะ
มีคนงานมาเพิ่มไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไอ้นี่จะโทรไปอยู่ มีทั้งหมดแหละวัยรุ่น
สวัสดีครับ ผมช่างโลดนะครับเดี๋ยวจะพาชม งานเสียมสำเร็จนะครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงนะครับตรงแถววัดพงนะ แถววัดพงนะครับบ้านก็จะมีป้ายบริษัทติดตั้งอยู่นะครับอยู่ข้างหน้าครับ KR แปดแปด Enterprise ใครผมขอถอดแล้วกันนะ จะพูดไปหายใจไม่ออก นะครับ ก็ มันเป็น จากวัดพงไปทะเลน้อยนะครับถ้าคนอำเภอแกลงเห็นนะฮะอำเภอแกลงนะฮะอำเภอแกลงครับเดี๋ยวก็จะอันนี้อันนี้เป็นเสียมที่จับเสร็จแล้วนะครับ เสียมก็จะใช้เราใช้เสียมสำเร็จตัวนี้นะ งานของเรามีทั้งเสียมสดและเสียม พี วี ซี นะครับ เสียม พี วี ซี เราก็จะใช้ประมาณตัวนี้นี่ยาวสองเมตรนี่นะฮะ จะมีการต่อกันเสียมมันจะคมประมาณนี้นะฮะนี่ นี่นี่เนี่ยฮะนี่ดูงานจากที่ทำอยู่ประมาณนี้นี่อันนี้ช่างผมจับอยู่ นี่นะ เส้นสีเหลืองนี่คือแนวดิ่งนะคือต้องดิ่งจากหัวเสานี่มาเข้ามาใกล้ๆครับผม นี่ครับ ต้องดิ่งนะ เราจะฉาบตรงจุดไหน เราจะฉาบตรงเราจะฉาบถึงไหนเราก็จะประมาณถึงนั่นนะครับ อ่าประมาณนี้นี่ครับเสียม ฉาบแล้วมันต้องอม ต้องอมเสียมเลยมันถึงจะสวยอันนี้เพิ่งจับเสร็จใหม่ๆนะครับเนี่ย เนี่ยแปะ บอกนะ เอ๊ะเว อ่านี่นี่ครับนี่ เวลานั่นอ่ะเขาเขาต้องดูนะครับระยะระยะยะ หรือไงอธิบายหน่อย การหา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 ดิ่งยังไง
หาตัวนี้ก็คือจะหาจากลายตัวบ้าน
อ่า
แล้ววัดเข้ามาให้ช่องมันเสมอกันครับ
อ่า
ให้มันได้หน้าเท่ากันหมด
จ้ะ นี่อันนี้บล็อกไฟนะครับหลังนี้เป็นหลังหลังหลังแรกนะที่ผมใช้บล็อกสี่คูณสี่ นะครับเป็นบล็อกสี่คูณสี่เพราะเขาอันนี้ไฟนี้พิเศษหน่อย นะครับแต่เขาก็จ่ายส่วนต่างมาแล้ว แล้วก็ อ่า นี่นะครับ เราอันนี้อันนี้เราใช้อะไรนี่ให้ช่าง เราใช้อะไรในการรีด
ปูนกาวครับ
อ่าเราใช้ปูนกาวรีดท่อนะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่แต่เดี๋ยวเราก็ตีตะข่ายอีกถูกไหม เดี๋ยวผมจะตีตะข่ายปิดอีกถามว่า เพื่ออะไร เพื่อกันร้าวนะครับแต่จริงๆแล้วบ้านอ่ะมันก็ยังร้าวอยู่ ไอ้คำว่าร้าวเนี่ยมันมันมันบางทีมันเกิดจาก แสงแดดนะครับแสงแดดแล้วก็เกิดจากการที่เกิดจากช่าง ในการว่าขึ้นปูนเร็วปูนช้าแล้วก็ เนาะมันในการมันอยู่ที่การการเก็บงานเนาะว่าเราเราขนาดไหนแต่จริงๆแล้วอยู่ที่ ภูมิอากาศด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นงานต้องดูที่ตอนจบนะฮะ เดี๋ยวผมพาช่องอ่าหลังนี้หลังนี้หลังเนี้ยอิฐอิฐอิฐมอนนะฮะอิฐมอนหรือเรียกง่ายๆคืออิฐแดง นะครับเป็นสองรู เป็นอิฐแดงสองรูก้อนใหญ่นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอิฐแดงสองรูก้อนใหญ่นะของชลดาเราจะใช้แต่ของชลดาเพราะว่าอะไรอิฐของเขาแกร่งนะอันนี้เปิดหน้าบ้านมาแล้วจริงๆเขาไม่ให้ตรงกับห้องน้ำประตูนะ อันนี้เขาก็เลยขอแผงนี้ กั้นขึ้นมาให้มันเหมือนปั๊บเข้าแวะ